บุคคลใดที่ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยากทำในสิ่งที่คนอื่นทาได้ยากบุคคลน,นั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิตความอดทนความขมขื่นจะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดีแต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลายเมื่อผู้ใดชนะมารในใจตนได้แล้วมารข้างนอกก็จะทำอะไร เับไม่ได้เราทุ่มเทเงินทองเป็นแสนเป็นหลานเพื่อรักษากายตกแต่งกายสุดท้ายมันก็ต้องตายแต่การรักษาใจไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่สับาทเดียวใครก็ตามมีสติมีสัมปชัญญะควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนได้อยู่ตลอดเวลาทำความรู้สึกให้สํานึก ผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตใจตลอดเวลาผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพุทธ,ธอยู่ในใจแล้วคนเรากลัวกันหลายสิ่งหลายอย่างที่จดจำนำมาคิดสารพัดส,สารเพที่คิดขึ้นมาให้หวาดกลัวคิดออกไปไกลนอกตัวแต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดของตัวเอง 能来。